แล้ว บาดนี้เสียงควางเสียงกวางตะกี้แต่ก่อนกับบ่คือซุมือนี้เสียงควางเสียงกวางซุมือนี้กับบ่คือตะกี้เสียงควางเสียงกวางตะกี้เอิ้นคนเขาวัดเขาว่ามีกองเงาหน่วยหนึ่งมีลำมาหน้าหน่วยหนึ่งเสียงกวางดังขึ้นก้อนหมูปึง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 เสียงลำมาหน้าตีรับตุ่ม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 ตีเสียกันเปิดปึงบุ่มละปึงเปิดปึงบุ่มเปิดปึงบุ่มละปึงเปิดปึงบุ่มเส้นสู่กลุ่มไปละวัดไปว่าเสียงกองลำมาหน้าเรื่องมาตึงบึมเปิดปึงบึมละปึงเปิดปึงบึมกินปุ่นกุ้งถึงเพชรถึงเค็มกินปุ่นกุ้งถึงเพชรถึงเค็มตักเต็มเต็มสองถ้วยจูนพูน โอ้ยบนมาหาแนวกินคือเก่าเบ้าอยู่นี่ว่าท่านกินเขาเนี่ยฟ้าวจะเนี่ยฟ้าวล่ำให้พี่น้องได้ฟังบาดนี้เสียงกองสมัยใหม่สมัยมาปงเขาสมัยเสาออกดอกผู้ยิ่งออกนอกบ้านมันทองกองน้ำตาสมัยสมัยใหม่นี่เสียงกองก็คือตะกี้เสียงกองมีกองสุดเขามามีฉาบมีแฉมีกองหลายอันพันยางเสียงฉาบดังขึ้นก้อนมูแพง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  เสียงกองตีรับปึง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 ตุ่ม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  บัดนี้ตีใส่กันได้ปะเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บแล้วแล้วซื้อเหล่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเข้าวัดห้าร้อย อ้าวมันคือว่าจังสัน เสียงขวางทางบ้านข่อย บ้านเฮาว่าเปลี่ยนจังสี่ดอกบ้านเฮาว่าเปลี่ยนดอกน้อแม่เนาะเออเสียงขวางทางบ้านหน้าเสียวบ้านหมอลำมาพี่นั่นผู้ดอกเข้าวัดห้าร้อยสร้างหอละข้างบ่แล้วจักเทียบัดนี้สังเกตผู้เฒ่าตะกี้ตะกอนไปหอดวัดหอดว่าไปหอดในศาลากาบพระประธานสามเทียมมามามาคนสมัยแต่ก่อนว่าสาธุเด้อให้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บใจได้ความไข่ใหญ่มีพะนะคนสมัยแต่ก่อนบ่าซุมมือนี้คนสมัยใหม่เขาหอดบ้านหอดว่ากราบลงสามเทียมมับมับมับสาธุเด้อให้ผู้ขาถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้านใส่กระเป๋าเนี่ยเด้อพะนะ หลวงพ่อได้เลขตัวไหนน้องวันนี้พะนะ บัดนี้ใส่บาทบัดนี้ไม่ออกจำศีลบัดนี้เบ้าเลี้ยงไปใส่บาทหลวงพ่อมาบิณฑบาตเด้มาตาเศร้า บัดนี้ไม่ยันมาตื่นสวยบัดนี้หลวงพ่อยังไกลหน้าบ้านไปยศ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 พะนะ จอดก้อนจอดก้อนบัดนี้ขึ้นมาขึ้นมาใส่บาทแล้วก็มาม้นกับบ่ว่าบ่เปลี่ยน บัดนี้ใส่บาทแล้วบัดนี้เพิ่นนั่งลงสั้นตัวบัดนี้ เพิ่นนั่งลงยกมือใส่หัวอธิษฐานโดนด่วนผู้ลังคนนั่น บาทนี้บัดที่โจกเข่าใส่บัดที่โจกเข่าใส่บาทเปิดฝากล้องเข่าออกบัดเข่าบัดตกโคเละลงไปทางล่างพุ่น เลยจับจับขึ้นมาใส่ยัดใส่กองเข่าบับคือเก่า บัดนี้ลูกขึ้นกับลูกขึ้นยากเอามือค้ำขี้ดินมาเนี่ยเอากองก้นขึ้นก้อนมาเออ บัดนี้มือบัดเสียดดากบัดนี้ใบขี้ดินใส่มาบัดเสียดดากบัดนี้ โจกเข่าใส่บาทบัดนี้ <laughs> โจกเข่าใส่บาท ใส่ลงไป คมพร้อมเด้คมพร้อมยัดแดนแนนพร้อม บัดทกมือขึ้นเข่าลงในบาทน้อยเดี๋ยวหนึ่งเพียอยู่งามมือเพียเข่า บัดนี้เราโอ้ยเห็นจังไหนเนาะบัดนี้เห็นขวาปาดแล้วเอามือไปขวดขวาปาดมา เอามือไปขวดขวาปาด โอ้ยสันดอกหลวงพ่อเอ้ยพะนะ อันขอโทษขออภัยเด้อพะนะ ผู้ขาเล่นขีดหินไส้มาใหม่ๆพะนะหวดว่าได้ล่างกับพวงกันพะนะเออบ่เป็นหยังดอกพะนะ อันนี้เบ้านัวหัวมวนกันไปซื่อๆบาดนี้กลับมาบ้านมานอนฝันได้เท่าอันนี้ผู้ไปขอเลข ฝันมาจะไหนบัดนี้แม่ฝันไปพุ่นฝันมาพี่ฝันไปพี่ฝันมาพุ่นฝันว่าเขามา บ่ท่านเนี่ยว่าอยู่ดิฝันว่าเขามา มาอย่างหมอแคน
จะเอืออะขันสิว่าสีกะว่าโลด
โอ้ยออกโทรทัศน์เปิดไว้มาว่าคำหยาบเด้ โอ้ยตัดออกเนี่ยเด้ออาจารย์เลย ฝันว่าเขามาสิเนี่ยโอ้ยหาไม่ลุยไปเลย
เราบ่ตัดดอกเท่านั้นเราก็มักคือกันเนาะ
มักหยัง
อืม
ฝันว่าเขามาสีตัวปฏิใส ว่าจังไดล่ะงวดนี้อย่าลืมหา แม่นสี่ศูนย์อย่าลืมหา แม่นสี่ศูนย์เด้อคนฟังโอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้เอเอโอ้ยน้อยละนามว่าจังไหนพี่ไอ ห้าสาม สองห้าสาม กันมาถือกระซื้อไปเรื่อยๆเด้อ ฮะ
ตะเกาเหล็กบ้านโคกกองนี่แหละมันดังก็มู
พี่ สองห้าสามนี่แมน ว่าหันหมอลำมาอะไรก็ลืมแล้วสองห้าสามมาทีกันมาถือซื้อไปเรื่อยๆมาที เอา มาถือกวันนี้มันก็ถือกวันนาแล้วเนาะ บาทนี่สมัยที่สองบาทเนี่ยการร้องการล้ำเอาหมอลำกวนมาใส่หนังประโมไทยหรือว่าหนังตะลุงหนังตะลุงเกิดขึ้นอยู่เมืองพัทลุงกวนหมู่ทางภาคใต้ยับเข้ามาทางภาคอีสานเพิ่นได้รับอิทธิพลมาจากภาคใต้มาเป็นหนังประโมไทยหรือว่าหนังบักตือมีพลักพระล่ำพระเลือสีบักแมบบักตือสาวสีสาวท่า เรื่องล่ำมาเขียนกะมีเรื่องสังสินไส้กะมีหนังตะลุงหนังประโมไทยเอาหมอลำกวนมาประยุกต์ใส่หนังตะลุงมาดนี่แอมไว้สามทั้งข้างหน้าเอาผ้าขาวมากางตัดต้นกล้วยไว้ทาเสียบ มือนี่หาต้นกล้วยยากเอาหมอลำผู้ยิ่งเนาะสมมุติเป็นต้นกล้วยไว้ทาเสียบจากหน่อยสักวันบัดเงาเงาหมอแค้นใส่แค้นเลย ใจเย็นเย็น โอ้ยืมยืมแค้นนะเด้อหมอลำผู้ยิ่ง เอิ้นสาธุนะคุณแค้นนะเป็นบาปเป็นกรรมเลย ฮะ เออให้ยี่สิบบาทเสาแค้น เอาฮันนี่พอเดือกมาเลี้ยวกันล้ำกันต่อลำนั้นเด้อละพ่อตาละพ่อต่อบ่ต่อหันเข้าไปก่อนอันทางลำมันละก็มีไรพอละผลกวนไหลภาคมีบ่อึดบ่อยากแต่งขึ้นน้ำสูงมือไหลเจ้าแต่งก่อนจัดกันเป็นกุมก่อนไหลกักซุ่มก่อนลำเดิมแม่ละเล่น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 ลำเดิมแม่ละถึงศิลาพันดอนหมู่เพ่งแก้มพร้อมก่อนสลับนอละแม่นสับต่อไปเลยน้องใส่ซองใส่ซองใส่ละซองเดียนอนเลย เอื่นวันหลังอนละแมนบากตื่น โอ้ปวดขา เตือบงานว่างันนี่ เตือบตือขอบเล็ก เอื่นวันหลังละนอละแมนบากเวลาเวลาบันต่อมาละก็เดี๋ยวนี้นะละตามที่ผมเห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะตามที่ผมเห็นแล้วนั่งนำกันนอละแมนไหลคนแมนละไหลคนหน้าจอติดต่อพวกเขาแล้วลองจ่าเอามาลองเป็นเพลงกาบสวยพญาย้อยอ้อยทะเลง สาธิตหนังตะลุงซะหน่อย อันนี้เป็นไม้เท่าพระฤาษีเด้อแม่เด้อสมมุติเป็นไม้เท่าพระฤาษี เอาต้นกล้วยยามาพี่มาใกล้ๆต้นกล้วยไปถ้าเสียบมันยังเสียบไง แม่นพญานี่นอนฟังเลยว่าพญานี่ไหม ว่าแม่นนอกแล้วที่โอ้บ่ท่านนอกบ่ได แขก วี ไอ พี เออเออ ว่านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าเมื่อนั้นท้าวอุปคุตสีถวายวันจุรีว่ากันจอมไทยจะจะยกมือขึ้นสิบนิ้วเหนือเสียละจันก็ส่งทูปเทียนต่างมาลาองค์พระพุทธพระธรรมปฏิรำเรียนมาองค์พระคุณถวายพระมาลัยสิทธิที่นั่งบริเวลาบางดงถ้ามันพังเอ๋ยไปนิดถ้ามันพังเอ๋ยไปหน่อยปวดไปลูกน้อยเถิดคุณนายเจ้าขาได้อรมณ์เต้นพอได้เป็นขวัญตามาดูลูกจ้าเป็นอย่างไร เสียบต้นกล้วยเจ้า เรียบร้อย พระท่านหอด พระฤาษีพานไปเอาไปไว้ในกระสอบบัดเนี่ย เอาสาวท่าออกมาเขียนฝ่ายบัดเนี่ย เออ เสียบต้นกล้วยคือเก่าแล้ว เออเออ เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เงี้ยแง่กะเงี้ยแง่เงี้ยแง่เขียนฝ่ายดังมาแวแวเจ้าบ่มาแวนี่สิไปเทละแวใจหรือว่าไทยเงี้ยนี่บ่มีน้ำพึ่ง สาวท่าว่า มานี่บักแมบย่างไก่ไปไปพ่อสาวท่าเขียนฝ่ายอยู่ใต้ตารางบัดนี้เอาสมมติเจ้าเป็นสาวท่าเอามือค้ำเอวข้างนึงข้างนั้นค้ำเอวข้างนี้ชี้ออกมาเออ เฮ็ดจังสี่เด้อบัดนี้บักแมบไก่มาบัดนี้เสียบต้นกล้วยคือเขา ป้าตัวนี้ถ้ามันเขียนฝ่ายตอนนี้พะนะว่า บักแม่มันก็เลยใจพะยาไปว่าตั้งไอ้ตั้งยันมามีจีนะโอ้เงินเตี๋ยวโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเนี่ย ครับผม ใช่อิสระโอ้ยจัดให้ได้ผมมีปัญหาครับ เดี๋ยวจัดให้เด้อพ่อเด้อ โอ้ยคือจะแม่นใช่อิสระเนาะมาขอนี่เนาะ ฮอดใช่แล้วล่ะบัดนี้โอ้ยอย่าเฝ้าขัดไปแล้วเนาะคือมันเลยลืม เออเออ อีตามันเขียนฝ่ายต้นน่ะพ่อนะว่า มันก็เลยว่าตาอีตายันบ่มีขีหนากาบินมาพ่อจีได้รวงอยู่บ่ท่าพ่อนะ สาวท่าก็เลยว่านี่พี่แม่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออเฮียนบ่มีสีหนากะไข่กอจมูกบ่มีดังเฮ็ดปากว่าบ่ เห็นเด้อ เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำ โอ้ยพวงงามเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะมาใหญ่เนาะ นี่พี่แม่เฮียนบ่มีสีหนากะไข่กอจมูกบ่มีดังดังบ่มีกระดูกปัดว่าขี้มุกน้อยสิไปห่วงอยู่บ้านไหนล่ะพี่แม่สาวท่าว่าบักแม่มันใจให้ป้าโทษพะนะ ขี่มุกน้อยสิไปห่วงอยู่บ้านไหนมันผิดแม่มึงบ่ท่าพะนะบักแม่ว่า สาวท่าก็เลยว่าพี่แม่ ขี่มุกน้อยสิไปห่วงอยู่บ้านไหนขนแข้งเจ้ากะซ่าขาเจ้ากะเกิงศาสตร์แต่กี่แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบละพี่แมบพะนะสาวท่าว่าบักแมบมันใจให้ศาสตร์ตะกี้แต่ก่อนท่านสั่งหยังจังดังแมบศาสตร์ตะกี้กูขี่แม่มึงนะท่าพะนะ จบกะละแม่นจังนองงามงามกะละแม่นจังนองจอบต้องกะละแม่นจังนองจังว่าเด้อนอนละแม่นไปพายตึงเงินกะละแม่นแมบเด้กันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอกันเจ้านั่งกะละแม่นยองยอที่เอาไม่เป็นไง จับจะมาแล้วจับจับ เฉียบต้นกล้วยจับโลด ว่าเอ๊ะเอ๊ะโอเคเดี๋ยวจะจัดให้ โอเคอายุระดี มันมาอย่างไรอีกว่า
อย่าแม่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 
ว่าเกเรเกเรจดลายแต่ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอเอเอว่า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 เอเอเอว่าเกเรเกเรจดลายแต่ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 ว่าเอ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 าเด้ออันนี้ล่ะพ่อ ตีมาลีตีปิด เป็นไหนสิบบาทวะเอเอ สิบบาทได้เนี่ยสิบบาทได้เนี่ยขนาดสิบบาทได้เนี่ย เออเออกันห้าสิบบาทที่เศร้าไหนมาดิ ครับครับผมครับครับครับเดี๋ยวจัดให้เด้อครับเด้อไม่ยังต่อจะได้ยี่สิบบาทติบ่เนี่ย ยามติบ่เนี่ย เออยามยามเดี๋ยวจัดให้ไม่มีปัญหา ที่เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่ ไอ้ยังเอายัง ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอามาเอามา ได้ได้ เออ สามสิบบาทจะมาบอกว่าห้าสิบบาท เออเอามาบ่เอามากับบ่ล่วงหรอวะ เออเจ้าเอาเจ้าล่วง
เออเพราะว่าเพลงนี้มันลองยากกับมันเพลงละร้อยห้าสิบครับผมเออตาเก่ามัน
ตาเก่าเพลงร้อยห้าสิบ โอเคอายุเรดี
เราเอาเงินให้คอยแล้วลองบ่เนี่ย
เอา เอาเงินให้เจ้าคอยร้องโอ้ยเนาะมาหากินไงแท้เนาะ
คอยเป็นพยานให้ได้ ลุยกันกับฮักเบารุ่นน้อง
มานำกันกันสิขากันแล้วบ่เนี่ยบาทนี่เอาเอาไว้สักวันไว้เดี๋ยวจัดให้ อย่าเฝ้าต่อเนื่องมันนี่ใจขาด เฝ้าล้ำสักวันเมื่อนี้เวลามันเหลือหน่อยนั่นข้าวเดี๋ยว จักทุ่มเดียวล่ะเออห้าทุ่มเนี่ย
เฮาถ้าลองตอนสี่ทุ่มห้าสิบเก้าก็ได้ดอกเพลง
บ่ได้ล้ำไงดอกข้าตะเบากันอยู่นี่ละเฮาบาดนี้หันมาไฟประคับประคองสักวันการสร้างน้ำกระทำบุญ เพราะฉะนั้นแล้วการร้องการล่ำมือนี่สิเป็นจังไดเนี่ยหรือสิล่ำโจดแก่แปรเขาใส่ก่อนเปิ้นว่าขั้นบ่ซ้อนบ่เห็นบ่อนมันคักขั้นบ่หยับหากันแม่นบ่มีความบ่ขั้นสีเสยเสยไว้คือจังเห็นของพ่อยานผู้อื่นมาพอก็เลยตวงให้พ่อเอา บุยอ่อนซ้อนหางเคียงหน้าหัน กันว่าท่านในเงากันนั่งสูกันสักก่อนเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวสิว่าปวดขาซะเด้ บาดนี้การลองการล้ำมือนี่บอกซื้อเสียงเลี้ยงน้ำสะก่อนบ้านฝังใสแห่บ้านแพ้ใสบือบ้านพื้อผาอ้อมบ้านต้อมผาขี่บ้านตีผาเงียว กองหมอลำไฟใส่อยู่บ้านใดซื้อเสียงเลี้ยงน้ำว่าจังใดลูกเมียเฟียยองเมียแล้วไป อายุอาน้ำได้จักปีแล้วผู้ลังคนกับท่านได้หูเพื่อนว่าบักน้อยๆนี่มันคือลำดีแท้ว่าสั่นหน้าตากับว่าไข่แน่ดอกแม่แต่มันเสียงดีซื่อๆจะได้เดี๋ยวนี้ เออมันบ่มีผู้ยอง ผมนี่แหละครับเสืออภินันท์น้อยดาวเหนือบ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาเสียว บ้านนาเสียวกันผู้ใดอยากเสียวก็ไปบ้านนาเสียวเด้อผู้สาวนาน บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านนาเสียวตำบลสายแก้วอำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่น มาลองมาลำมือนี้อายุอานามได้ยี่สิบปีพอดีพ่วมสีเขา เออพ่วมสีเขาอันหมอลำผู้หญิงจักปี สิบเก้าปีตีละอุ้ยพอดีมับ ไล่เลี่ยกันพอดีแต่ว่าพ่อมักปันในว่ารุ่นน้องเนี่ย มักรุ่นหกสิบเจ็ดสิบสันเนี่ย <laughs> เป็นตามีเงินเดือนเอาเจ้าเท่าไหร่เนี่ย
ข่อยรุ่นโมอยู่ข่อยสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดเนี่ยปาดโท <laughs> อันนาห้านเท่าไหร่นาห้านแม่ ยี่สิบคือกันตีโอ้ยซ้ำกันตัวเฮากันมาจังสัน โอ้ยอย่าเปลี่ยนบาปเป็นกรรมเลยขี่กาอย่ากินหำผู้ขาได้กินหำหมอแค้นผู้เด้อ อายุอานามได้ยี่สิบปีพวกมันสิเขาลูกเมียเฟียยองกับว่าท่านได้มีมาลำมือนี้ขั้นว่าไปลำดีให้เจ้าจังมาใจกันผิดพลาดปังไปขอคุณทาน ผู้ใหญ่ อภัย ด้วย โอละนอ นวลนวล เออ เอาละฮะนี่มือนี้ออกจากบ้านศพกับแม่นยำดีสมกับเวลาหมอแม่นยำดีได้มาใส่ดีลำถวยแทนแก้มถือกัดตะเล็กถือต้องเบิ่งมือแม่นยำผมมาพี่นั้นกสิไปขึ้นมาตัวตีบเก้กับได้ยินคำมันลาลาสั่งความลำคนแม่จะบ้าอาจารย์ตาพวกคำหวานเอินใส่สีนั้นเดือลาไปลำคำไผ่แม่นั้นเดือสีอวดอวดว่าจะต้านสั่งความผมจะต้านตอบแม่มันนาผมจะต้านตอบแม่มันนาจากนั้นเดือลาสีลำคำไผ่แม่บ่ทันหูจะมาสาพุทธาจังสมลำมาใส่ใจแห้งอ่อนถึงมาแห้งอ่อนจันเจ้าจันจันเจ้าจันแม่กะจอทำน้ำเอาเด้อแม่เห็นความมันลาสั่งความน้ำความเลือปามแพ้ละกะบุตรตาปะลูกแม่สีนั้นเดือลำใส่เร่เร่ข้าวนี่แม่นนอสีสู่เขาแม่นได้บ่บะนอลูกใส่รักลำเด้อเมียเด้อเมียลำแล้วกลับขึ้นมาแม่ก็ของทางบาลาผู้นางสิงตาว่าคำหวานเอิ้นเต่ายาวนั่นนั่นเด้อเข็นกับพ่อยาวในน้ำตาย้อยยาวไหลยาวยาวน้ำบาเลดกองน้องไหลเอาเด้อเมียเด้อเมียยินความมันดาจังความเลยให้บาดดุไปลำเดียวลำแล้วกลับมาโหลดแม่ละตัวเจ้ายาอ่อนน้ำก่อยแม่เอ้ย โอ้ย ลองเปลี่ยนมึงจะซื้อดอกใส่ส่วนน้องมาไหมได้แม่เนี่ยส่วนน้องเล็กผู้เล่นเนี่ยว่าแม่ธรรมดาเนี่ย ย้ำก็มาไกลๆย้ำก็มาไกลๆมันเดือกแล้วเริ่มเดือกไปแล้วเขาเริ่มจกเขาตัว หน้าหันเสียปันเสียมวยวะ คำแม่นมวย คำแม่นมวยนี่บ่ได้เศร้าเมียดอกแม่เพราะว่ามันบ่ได้พักยก มั่วตบหลังตากล้องพูดล่ะหับเอาเด้อหับเอาเด้อ หมอแค้นกับเป่าหลีปันหมา หมอลำกับลำดีปันหมา หมอลำผู้ยิ่งกับลำดีปันหมา ผู้ฟังกับฟังดีปัน ปันเทวดาผู้ดอกโอ้ยบ่ได้ว่าแนวนี้ดอก อันนี้ก่อนครับ อันนี้ก่อนโอ้หมากับฟังลำเปลี่ยน สุดยอดเลยลูกพี่ เจ้าน้อยมันกับฟ้อนใส่แต่น้อยเจ้าน้อยเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยหมอแย่แล้ว
ฟังมันกับว่านั่งฟังซื่อๆเนี่ยมันนอนฟังพร้อมเด้เดี๋ยวนี้
เอากันเจ้าเมียบคือหมาเหรอ พอมากมากได้ทานเนี่ย เออเออ เอาฮันนี่ผมนี่แหละครับชื่อว่าพี่นั่นน้อยรู้สึกว่าเห็นคนเลือลำเดิมเมียมาดุลพ่อแหมจังได้ลุงละน้อละแม่นคำบอกเมื่อนี้มาน้อแม่นเล่นจะมาดูเอาบาทาจีนั่นเด้อนั่นแต่พอลีจ้าทำนี่ดีแท้ซ้ำได้มาเด้อแม่คนมาพ่อได้สมซื่อลือมามาเด้อแม่คนมาคือมาผสมละคำเมาละปะคนเฮานี่ดีพอดีกะมา มันซ่อนไว้หลุดหนาหันไว้ มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่นะ เอาฮันนี่มาเด้อแม่คนมาพ่อได้สมสื่อลือมามาเด้อละแม่คนมาคือมาบาโซละคำเมาละปะคนเฮานี่ดีพอดีกะมา กะละบาเด้อลุงดื้อเด้อลุงดื้อเด้อเด้อลุงดื้อ เอาค่อยๆยับค่อยๆยับเข้ามาเด้อ สู้ว่ากับบ่ดีกับบ่อมกับมาบะคนนี่ต่างกันปะละเด้อแม่คนบึงลำสันละพะละลำยาวลำนั้นลงแก่ก็ไปกับบ่ลำตีลำจะพวมจีรีลงตะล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 งตะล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 ะ บุ้ยหางเกียงหน่อยก็มีตัวเนี่ย เอาย้อนนี่แหละย้อนหากินซอยกันลูกหมอแค้นล่ะพี่น้อง ลำเด้อแม่คุณตีบ่จะปะลงสอนใส่เศร้าลาบ่ลำแล้วเป่าไตหาไปยังจนลาผู้ปังละเด้อละแม่นบ่ถ้าละเป่าไตละนาเทละบางบ่ลำตามีละคำมาละใหม่ บันใหม่ บันใหม่ให้สัตว์ในโนละแม่นพี่น้องฟังแล้วแม่นมวนดีนั่นนั่นลั่นนะบ่นวนนี่หนาวยาวมวนมวน โอ้ยเขาน้ำก้อนแม่พ่อไหวดอกเขาน้ำก้อน แล้วละบอกมาเงี้ย น้ำจนมาบาดคอแต่บัดเนี่ย เอาจับดีๆหมอแค้น เอามือเด้อให้เพื่อนจับเจ้าหมองอื่นเด้อให้เพื่อนจับนะ พ่นล่ะคันพ่อผู้สาวนี่ อะไรเพื่อนจับนี่ระวังฮะระวังไว้ให้ดีย่ายเพื่อนให้เพื่อนจับมือย่ายเพื่อนจับตรงนี้เดี๋ยวมันสีเสียกมันเอาขึ้นเนี่ย เอาเด้อผู้นี้ลำพอขนไปละละมันเงามันยืนไปละละมันเงามันยืนละจะเดินไปหน้าเดินไปหน้าไปหน้าบัวก่อนละมาตัวเดินไปหน้าบัวก่อนละมาตัวเอาละน้อยน้อยอันนี้อันนี้ละพังบันบอนบินเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปตั้งหลังเห็นเสียแดงก็มีเสียไล่ก็มีเสียขาวก็มี เสียเหลืองก็มี เขาว่าคนที่ใส่เสื้อสีแดงนี่ชอบแย่งผัวเขามันแมนบ่แม่ โอ้แสดงว่าแมน คนที่ใส่เสื้อสีดำนี่ชอบกำ ว่าแมนกำจะซื้อขันพร้อม คนที่ใส่เสื้อสีขาวเขาว่ารักบริสุทธิ์ นี่สาวบริสุทธิ์นะเนี่ยบริสุทธิ์นะเนี่ย คนที่ใส่เสื้อสีไหลเขาว่าชอบไป เอ๊ะเอ๊ะ ยกที่สองต่อรองกันเขามา เสียแดงเออเสียแดงเนี่ยเขามักแกล้งผัวเขาดอกเสียแดงเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมตัว แดงบ่แดงแต่เสียแนวนั้นกะแดงน้ำ เอาเด้อผู้นี้ลำพอดึกมาแล้วขันลำขันแข่งดึกมาแล้วขันลำขันแข่งละทั้งสู้คนอรอแมนสู้แต่งแมนลาสู้แต่ละบทปาดปาดก่อนมีแนวไหนแมนละกะแข่งมาหลุดจุลพ่อสู้คนสู้ดอละแมนเป็นหมอเป็นหมอหากินเลี้ยงปากสู้นั่นเด้ออดอดจากจากอยากจะบ่แล้วแต่บุญกรรมแต่ตัดสินแต่ทำไปดีไปสัวแม่เอ้ยแม่ไปดีห้ามจัวห้ามจัวละมาแก่สันน้ำมีแต่ตัวละเด้อแม่นงาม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 มีจะละมีซื้อละก็เจอเจ้าเจอจำหน้าจำตาผู้ใดผิดน้อแม่นไผคาแม่นละไผคาลำก่อนก่อนแก่เปนั่นเด้อว่าผู้นั่นเพนั่นเพตัดออกจากหมอแปลว่าผู้ใดน้อถือก็บักยังไง เออ เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยหมาปงเขาสมัยเสาออกดอกผู้ยิ่งออกนอกบ้านม่านพ่องกองน้ำตาเอาว่าหันยกแรกเงินคือจ้องส่งสีดกดกอยู่ แต่ว่าเด็กเด็กมาแล้วคือบางออกบางออกแถบบัดเนี่ยแม่
เจ้าภาพเด้อครับเด้อเจ้าภาพเฮาจะห่างเด้อครับเด้อจะห่างเด้อ
ต้องไล่งานโตเรื่อยๆเด้อแม่เด้อเอาเศร้าสองเรื่องสองเดี๋ยวสี่ควายจัดให้เด้อแม่เด้อ เอาหันนี่ละเจ้าเป็นไฟเจ้าเป็นละไฟหอยเป็นละพันงาเจ้าเป็นละพระนอละเป็นลาซาลาซาปกป้องกรุงลาดหมอนั้นลำกะที่เป็นปราสาทเป็นลาปราสาทเจ้าอยู่จำเอ้ยข้าพเจ้าเป็นเคยละคอยเป็นละพ่อเท่าเจ้าเป็นเราป่าหกดงนาคอยจะคอยเป็นละป่าละเลมาจากละซุมจากซุมเด้อลุง ดือเดือดงเดือเดือเดือดง อาศัยอยู่นอแม่ในเกินเมลาในเกินป่าไม่ในดอนละข้าเจ้าเป็นขวาละนอนหัวขี่ห้าละข้าเจ้าเป็นป่าปล่อยเป็นคนปัวข้าเจ้าเป็นงัวคอยเป็นละคนขี่คอยนั้นเด้อจะเป็นคนขี่คนขี่หุ่นเขาเจ้าสารเจ้าเป็นละพ้นนอละเป็นทหารคอยนั้นเด้อจะเป็นละผู้หมวดท่านเจ้าเป็นละนอเป็นตำรวจแม่ลาตำรวจคอยเป็นผู้กองข้าเจ้าเป็นรองคอยเป็นนายใหญ่เจ้าเป็นไพ่คอยเป็นละพันยาเจ้าเป็นหมาคนน้ำกะสิเลี้ยงว่าจะเจ้านอละเป็นนั่นละเจ้าละแม่ละนั่นละเจ้าละหาบ่ใจก่อนละบ่เลี้ยงหาโตหาเลี้ยงหาเต่าขี่ขั้นหัวละกันเฮามันสีตึกเด้อละแม่หมากเสียมมีเด้อแม่ที่กันไม่ตากันเด้อแม่เขาไปในป่าแม่ละในป่าโหทิมจอนก้อนละเขาไปในดอนในดอนก็มีแนวอะไรกันเจ้าเป็นไม่เป็นไม่อ่อยเป็นละหัวละฟันละมาอัดสันจะมาดำเลยสู่ยาง โอ้ยใจสีขาดน้ำกวนล้ำ กวนล้ำจะได้มาเง่าขากเง่าเนี่ยเสียเพราะปัญหาของเราอะ มามารำร้องเพลงลำรำอะไรรำมีหาถึงดาวประสุงและสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณลม ปิ้งเผาลวบอกดาวพระสุขสมนันสมสุขและสนุกปีลมอยู่ต่างโรคโชครวมรักทุกคนไปจากปากไม้ตีรำบุงยามนี้สุขกีรื่นรมเต่งปะเต่งปะเต่งปะเรามาสุขใจหรือไรเรื่นรมรักจิตจมอารมณ์สุขเอ้ย เอาเบอร์โทรหมอแค้นบัตรเนี่ย อ่าตัวละยี่สิบบาทนะครับตัวละยี่สิบบาทครับ สิบตัวเป็นตัวไหนสิบตัวเป็นสองร้อยครับ อันนี้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับได้ศูนย์แล้วครับได้ศูนย์แล้วครับ โอ้ยอ่อนซ้อนโอ้ยพี่นั่งหวัดดีครับ พี่นั่งคอย พี่โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ อาศัยหัวเราเป็นในเขื่อนเมลาในเขื่อนป่าไม่ในร้อนละเขาเจ้าเป็นกว่าละนอนหัวยี่หาดเจ้าเป็นบาปก่อยเป็นคนกว่าขันว่าเจ้าเป็นหัวก่อยเป็นละคนขี้ก่อยนั้นเด้อจะเป็นคนขี้คนขี้คุณว่าเขาเจ้าสาและเจ้าเป็นละพลละนอนเป็นทหารก่อยนั้นเด้อจะเป็นผู้หมวดขันเจ้าเป็นละนอนเป็นตำรวจเป็นละตำรวจก่อยเป็นผู้กองข้าพเจ้าเป็นรองก่อยเป็นละนายใหญ่